วันนี้ไปซื้อ พริกแดงเนี่ย เอ่อเอ่อหนึ่งหนึ่งโลเลยเอามาตาก ว่าถ้ากลางคืนหรือตอนไหนไม่มีแดด ก็คงจะเอาเข้าเครื่องอบ อบแห้ง ที่ ที่เป็นเครื่องเดียวกับทำกระเทียมดำ เมื่อแห้งแล้วจะปั่นเป็นผง เป็น พริกป่น ทีนี้เวลาไม่มีแดดก็จะเอาเข้าเครื่องนะ เครื่อง เครื่องอบแห้ง เครื่องนี้ก็จะ ทำได้หลายอย่าง ที่สำคัญมันทำกระเทียมดำมันก็อบแห้งได้ด้วย ก็จะลองทำดู จากที่เคย เคยตากแดดใช้เวลาเจ็ดวันสิบวันนะแต่ถ้าใช้เครื่องนี้ ก็ต้องดูว่ามันมันใช้เวลากี่วันนะน่าจะ ได้เร็วกว่า พอตกเย็นนะหมดแดดเราก็เอาเข้าเครื่องอบ มันน่าจะเหมาะเมื่อมีความชื้นน้อยนะก็คือ มันได้ตากแดดมาแล้วหลายวัน ใช้หม้อ เอ่อหม้อหม้ออบตัวนี้เนี่ย สีสีไม่สวยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ มันไม่สวย สีมันก็ แล้วก็ต้อง รู้วิธีด้วยนะ คือ ต้องเอาออกมาเทน้ำทุกวันไม่งั้นมันมันเหมือนกับนึ่งอ่ะ น้ำออกมาไม่ไม่ไปไหนได้ แต่ต้องถ้ามีแดดก็ต้องเอามาตากแดดด้วย การตากแดดนี่สีสวยกว่าเยอะเลยแต่มันจำเป็นหน้าฝนมันไม่มีแดดเราก็ต้อง ทำอย่างนี้มันเป็นทางเลือกหนึ่งเดี๋ยวดูเวลาปั่นจะเป็นยังไง วันนี้ได้เจ็ดวันแล้วนะคิดว่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วพอแล้ว วันนี้ไม่ค่อยมีแดดหรอกแต่ต้องเอาออกมาผึ่ง เห็นได้ชัดว่ามันมันไม่สวยเท่ากับ ตากแดดนะ แต่มันจำเป็นเพราะว่า หน้าฝน แดดไม่ค่อยมี และอีกอย่างหนึ่งบางทีต้องปรับวิธีอบนะ อย่างเช่นใช้อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาก็พอ อันนี้มันอัตโนมัติให้ หกสิบ องศาเลย และต้องเปิดออกมาเทน้ำทิ้งทุกวันใน สามสี่ วันแรกนะ เพราะว่า มัน มันมีน้ำ ที่ ออกมาจาก จาก พริกเนี่ยลงมาข้างล่างแล้วมันไม่ระเหยไปไหนมันกลายเป็นเหมือนกับว่านึ่งอย่างนั้นแหละ มันก็เลยไม่สวยนะ เดี๋ยวจะต้องลองในโอกาสหน้าดูว่านี่โลสองขีดแล้วเหลือกี่ขีด ดูนะจากหนึ่งโลสองขีดคราวนี้มันจะเหลือเท่าไหร่ เนี่ยเนี่ย ก็คือ สองร้อยเอ่อสองร้อยยี่สิบกรัม เนี่ย เหลือสองร้อยยี่สิบกรัม นะคือก็คือมันลดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ถ้าอย่างนี้นะเราทำเองจะแพงกว่าไปซื้อมากนะ ไปซื้อสำเร็จที่เขาบดมาแล้วมียี่ห้ออะไรเรียบร้อยเนี่ย ดูเหมือนหนึ่งโลก็ร้อย หกสิบบาทไม่ถึงสองร้อยบาท นี่เราทำเนี่ยหนึ่งโลห้าร้อยบาท ก็ อืม อันนี้ก็ต้องดูว่าเออเราทำเองแล้วมันมันมันสะอาดกว่าหรือเปล่าบางทีเราทำเองมันไม่สะอาดเท่าเขาทำก็ได้นะโดยเฉพาะพวกที่มียี่ห้อนะ อย่างไรก็ตามนะพอบดออกมาสีสันมันก็ มันก็คล้ายๆกับ ที่เราซื้อมานะเนี่ย แต่มันไม่สวยกับเท่ากับตากแดด อืมคงจะต้องปรับปรุงอ่ะและที่สำคัญมันเราทำเองมันแพงมากนะโลห้าร้อย อันนี้ก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเราว่าเราทำเองปลอดภัยจากเชื้อรา หรือ เป็นเรื่องดีกว่านะเราก็ทำเองแต่ต้องเข้าใจว่าราคามันสูงกว่ากันมากนะ หลายเท่าตัวเลยล่ะ